อันนี้นี่เป็นเจ้าหน้าที่ของที่ไหนนะครับ
ที่รพสตบ้านวังสิงห์คำที่ตำบลป่าแดดค่ะ
อืมตอนนี้เราเข้ามาเพื่อดูแลอะไรแล้วก็พอถึงจากนี้ไปเนี่ยเราต้องดำเนินการยังไงต่อครับ
ก็จะดูแลในส่วนของผู้ที่เข้ามากักตัวที่นี่นะคะ เพื่อสังเกตอาการ ถ้าสมมุติว่าอย่างเคสกรณีล่าสุดที่ว่าพบเป็นเชื้อติดเชื้อค่ะ เราก็จะทำการซักประวัติถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เพื่อที่จะส่งตัวเข้าที่โรงพยาบาลสนาม หรือว่าโรงพยาบาลที่ผู้ป่วยสามารถเข้าไปรักษาได้ค่ะ
อืม
เราก็จะรายงานไปทางต้นสังกัดก็คือสสอ แล้วก็สสจ ต่อไปค่ะ
ครับเบื้องต้นในขณะนี้มันมีประมาณสักกี่คนที่เรากำลังเอ่อเฝ้าระวังแล้วก็เรียกเรียกมากักตัวเนี่ยครับ
ถ้าณณตอนนี้นะคะที่ให้กักตัวถ้าที่ศูนย์พักคอยเนี่ยค่ะหลักของเมื่อวานจะมีจำนวนสิบคน แล้วก็ตอนนี้ติดเชื้อไปแล้วหนึ่งคนค่ะ อีกเก้าคนกำลังรอผลค่ะ
อืม
แต่ว่าในส่วนของคนที่ไม่ได้กักตัวที่นี่ก็จะมีประมาณหกรายค่ะ ที่กักตัวสังเกตอาการอยู่ค่ะ
พูดถึงว่าการทำงานเฝ้าดูแลแล้วก็เฝ้าระวังเนาะอ่าผู้ที่มาสังเกตอาการแล้วก็ ก็เรียกมีความเสี่ยงที่จะติดโควิดอ่ะตอนนี้เราทำงานเขาเรียกว่าในเชิงรุกหนักใจแล้วก็รู้สึกเครียดบ้างไหมครับ
ไม่เครียดค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเราเป็นจิตอาสาเต็มใจทำค่ะ
อืม แล้วการทำงานของเรานี่เอ่อจะต้องไปสัมผัสไปเจอไปอย่างเงี้ยเราจะดูแลป้องกันตัวเองกันยังไงบ้างครับ
ก็ดูแลก็ดูแลป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด แล้วอสมอสมทุกคนก็มีวัคซีนสองเข็ม ก็มั่นใจหน่อยหนึ่งค่ะ
อืมส่วนในขณะเนี้ยเริ่มมีผู้ป่วยเนาะแล้วที่มากักตัวเนี่ยการที่เราจะเข้าไปดูแลไปสอบถามไปอะไรเงี้ยดำเนินการกันยังไงบ้างครับพูดถึงว่ามีวิธีการยังไงบ้าง
อ๋อ มีวิธีการทำซูมซูมคุยกับคนป่วยค่ะ
อืมเขาเขาเขาต้องกระทำยังไงข้างในนั้นมีตรวจวัดไข้เองหรือว่ายังไงบ้างครับ
ตรวจวัดไข้นี่ก็เป็นหน้าที่ของหมอ แต่อสมเนี่ยมีหน้าที่ต้องเก็บคัดแจกให้อาหาร ให้อาหาร น้ำแล้วก็เก็บคัดแยกขยะ
อืม
และให้คำแนะนำแก่ผู้ป่วยค่ะ